เหมือนน้องชายทางบ้านลุงบอกว่าบ้านหยินหยางจะมาแล้วนะครับผมโอ้ สวยมากครับผมเอาว่ะทำป้ายมาแล้วด้วยจัดไปหาจากไหนไวแท้ไม่หาไวนะครับผม คงเห็นแหละครับน้องป้ายแค่เนี้ยโอ้โหต้องซูมดูอ่ะมีเวลาหาตัวทำหยินหยางครับผมมีเวลาทำป้ายที่มันใหญ่ๆกว่านี้ไงวะ <laughs> ป้ายเล็กนิดเดียวโอ้ราคาเหมาพันหนึ่งก็สำหรับคนขี้เกียจหายผมก็ถือว่าไม่แพงนะราคาถือว่าใช้ได้นะบ้านสวยด้วยนะครับผมผมมีแค่สามสิบกว่าๆก็ขาดอยู่เยอะเลยนะครับผมน่าจะคุ้มอยู่แหละเดี๋ยวผมให้น้องไปทำเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ครับโอ้เดี๋ยวนี้มีลูกน้องอ่ะคุณดูครับกิจการใหญ่โตครับผมหัวแถววะกิจการเริ่มใหญ่โตไปเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับผมโอเคขออนุญาตเข้าเสือวีก่อนแล้วกันนะครับไหนว่าหยินหยาง ใครอ่ะ เอ็งใคร แล้วหยินหยางอยู่ไหนใครว่าหมอนี่ ไม่เข้ามาไม่พูดไม่จาด้วยครับผมหรือว่าจะเป็นน้องชายที่เอ่อมาทำให้เราโอ้ น้องชายมาแล้วครับผมนี่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเบคอน ใช่ใช่ไหมเบคอนบ้านใครครับพี่ชายเอาเสือวีเองพี่จะรู้ไหมล่ะครับน้องพี่จะไปรู้ไหมล่ะโจรน้องโจรหรือเปล่าไม่รู้น่าจะโจรละมั้งขออนุญาตขนแล้วกันนะคนดูฮะเสียเวลามากพอฮะขออนุญาตขนแป๊บไป
Ezob secoli.
โอเค ซึ่งต้องขนอีกเยอะมากเพราะว่าเราขาดใครโทรมาแป๊บ จักลูกจักหลานใครโทรมาอีกแม่เฮ้ยตัวอะไรอ่ะมีตัวแปลกๆนั้นเลยคนดูครับไอ้ ถุงเนื้อตัวอะไรวะอุ้ย หมาเกิดมาเพิ่งเคยเห็นสามร้อยสี่สิบหกล้านหวานเจี๊ยบครับผมเกิดมาก็เพิ่งเคยเจอได้แหละคนดูไปครับขออนุญาตขนไปก่อน อืบอ่าโอเคเรียบร้อยและต่อมากันนี่ครับ
Los Tacoritas.
อ่าทาโกริต้าครับพี่ขนก่อนแล้วกันประเด็นก็คือมันเอาเวลาไหนไปทำไอ้ตัวนี้แบบหยินหยางวะคนดู เอาเวลาไปทำวะเรียบร้อยครับเท่ไหมพี่ชายเท่ครับน้องตัวอะไรก็ไม่รู้พี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ อ่ะต่อมาครับผม
Los Primos.
<laughs> ลอดพีโมสจนตู้มันไปแล้วเลยยังไม่ไม่ผสมเลยครับผมก็ดูฮะจะลอดพีโมสกูยังไม่มันจะเข้าตู้เลยครับก็ดูอีบ้าไอ้จนตู้มันไปแล้วเดี๋ยวเออพรุ่งนี้ก็ไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยเอาละตอนนี้สามสิบหกตัวแล้วยังไข่เยอะนะเนี่ยตัวอะไรคุณดู ฮะ
Tang tang keletang.
ไม่เคยเห็นครับผมไอ้เนี่ยไอ้ตังๆเนี่ยครับผมสามร้อยล้านติดแค่ฐานะเดียวนะกับยินหยางคือแพงมากนะครับผม ตัวนี้น่าจะตัวท็อปเลยเหมือนกันใช่ไหมคิดว่าอย่างนั้นนะโอ้บ้านสวยครับผมไอ้นี่เจ้าของร้านนี่หว่าคุณดูครับ โอ้โหสุดยอดว่ะ แว่สวยจัดอันนี้ลูกน้องครับผมครบแล้วน้องไปเปลี่ยนรหัสได้แล้วเองอะเบคอนไปเออครบแล้วไปขนไม่ขนดูเอานะไว้ก่อนนะเออ ไม่ขนบิดหน้าเดี๋ยวครับพี่ชายว่าไงครับน้องชายพี่ไปครับรหัสนี้ครบแล้วรวยหรือยังครับน้องชายพี่ธุรกิจนี้ ราคาบ้านก็หลักพันก็รวยหรือยังยังหรือวะขี้โม้นี่หว่าน้องหาว่าซ่อมบ้านลุงกับบ้านทองไหมเออขี้เกียจครับผมคนดูครับไม่ได้ไอ้บ้านทองไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ส่วนบ้านลุงผมคิดว่ามันแสบตาไปนะครับผมผมว่าอ่าลายลายธรรมดาเหมือนบ้านหยินหยางไงผมว่าดีแล้วครับผมนะเพราะว่าบ้านหยินหยางสวยละถ้าเกิดเป็นบ้านลุงก็ มันมัน อาร์ จี บี ครับมันแสบตา <laughs> นั่นเองอ๋อเอาว่าจ๊อบจ๊อบว่ามาแล้วพี่ชายพี่ขนแล้วนะครับน้อง
Yes, Maiozano.
อ่า ไปครับอึ๊บ ขออนุญาตขนต่อนั่นเอง เรียบร้อยไปตั้งเลยเห็นเขาว่าแผ่นหน้ามันจะเออมีนั้นมาด้วยใช่ไหมคนดูฮะเป็นจักรยานหญิงนะครับผมถือว่าน่าสนใจมากแต่ไม่น่าจะผสมมาเพราะว่า <coughs> ไอ้ตู้คราฟตู้ผสมมันเอาออกแล้วนะครับผม
Tralalelo tralala.
ไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบไหนอาจจะมาแบบ secret ตัวใหม่ก็เป็นได้เนาะเหมือนแบบตาลาเล่หญิงอะไรเงี้ยผมคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมไป โอ้ยโอ้ยเบคอน ยืนอู้ไม่ขนเหรอไม่ขนไปขนต่อนะ ยืนอู้นี่หว่าโอเค six seven ครับอีกแกอีกแกเล่นโทรศัพท์ไปทำงานไปได้เลยคนดูไม่ขนอีกแกดูคนดูมี เอ เอฟ เค ครับเดี๋ยวผมจะต้องจับผิดครับคนดูฮะ
Tito Taco.
อ่า อืม ฉันรู้ว่าแกเล่นโทรศัพท์อยู่ฉันจะแค่พิสูจน์ไม่ได้อ่ายืนนิ่งฉันรู้ว่าแกกำลังอู้อยู่ฉันแค่พิสูจน์ไม่ ได้แต่ฉันมั่นใจว่าแกตอบแชทแฟนแกอยู่ใช่ไหมตอบแชทสาวอยู่ใช่ไหม
Pop Pop Sahur.
เห็นไหมคนดูครับ ขนช้าไหมจะเต็มบ้านแล้วใช่ไหมถ้าเป็นน้องคนเก่าก็ขนตัวตัวเลยนะถือว่าไวกว่า
La grande combinazione.
ไปครับ ไปครับโอ้ย
Toto Sahur.
ตัวนี้โหดจังวะ ไปครับ โหดจังวะ ขนไปเลยลาวาก้าขาด <laughs> มีหยุดว่ะมีหยุดว่ะ <laughs> ยืนอู้ครับผมมอร์แกนฉันจับตาดูนายอยู่เสมอแม้ว่าฉันจะมีหลักฐานเอาผิดแกก็ตามมอร์แกนเอาละครบแล้วน้องชายเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่เราครบแล้วยังขนไม่เสร็จเลยครับผมยังเหลือตั้งสามตัวไม่ใช่แล้วดิ เยี่ยมเยี่ยมโอ้ยคนยิ่งรีบอยู่เจ้าช้าว่ะกูไม่ไหวละเดี๋ยวกูลากไปเองไปน้องไปพี่ละ <laughs> โทษน้อง พี่ไม่รู้ว่ามันจะหล่นโทษน้องน้องชายโทษน้องพี่ไม่ตั้งใจ <laughs> โทษทีเบคอนโทษน้องชายขนต่อเลย <laughs> ลองด้วยลองด้วยอีบ้าเอ้ยขออนุญาตขนต่อมันเยอะจังวะโคตรขี้เกียจ โคตรขี้เกียจขนเลยคนดูครับใครมันเฮ้ยมันขาดเยอะครับทำไมเราต้องคิดเยอะนะว่าเออเราต้องเอาตัวไหนบ้างนะครับผมไม่ต้องดู index บ่อยๆนะเพราะว่ามันขาดทั้งตัวนะครับผมขาดทั้งตัวที่เออเรามีอยู่ตอนนี้นะ และต่อมาก็คือชั้นสองนะครับผมไปอุ้ยข้าวโพด
Orcalita orca.
ข้าวโพดเอ่อข้าวโพดหยินหยางก็มีนะครับผมถือว่าใช้ได้ไม่ธรรมดาครับคนช้าแยะ ยืนอีกแล้ว ยืนใช้แล้วครับผมผมว่าวันนี้อาจจะนานดูดูทรงก็จะนาน
Casi.
และตัวสุดท้ายของบ้านนี้ครับผมคนดูฮะก็คือเจ้า อ่ารถถังนั่นเองครับผมไป
Tartaruga cisterna.
ยืนอู้อีกแก ยืนอู้อีกแล้ว <laughs> แม่งทุบกูเลย เฮ้ยกูเจอ <laughs> อะไม่แค้นด้วย แค้นด้วยไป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  ไปสงบสติอารมณ์หน่อยไปเออ สงบสติอารมณ์หน่อยกดต่อครับโอ้ยฉลามกัด ฉลามกัดกูก็ไม่เสร็จเลยวันเนี้ย กูก็ไม่เสร็จหรอกแป๊บ อ่าไปครับตัวสีซอเรียบร้อยอ้าวงาไป วัดกันไม่ถึงแผลเอาไป เอาไป โอ้ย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 กูไม่เสร็จเลยวันเนี้ยกูไม่เสร็จแล้วบ้านจะไม่เสร็จแล้วอ่าตอนนี้ก็เจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับผมก็ถือว่ามาได้เกินครึ่งทางแล้วครับผมมาถือว่าเกินครึ่งทางแล้วใกล้จะได้บ้านแล้วครับไป อ้าวเธอไม่ค้นแล้วครับน้องทำไมเอาแต่ยืนนี่แหละครับเรียงอู้เหรอเฮ้ยมันใช่เวลาอู้ไหมวะเราจะไม่ได้นอนกันสักครู่นะเว้ย ขอวางแผนดีๆก่อนแล้วกันนะครับผมอุ๊ยคิดออกนะครับ ระหว่างขนกลับปุ๊บ ขออนุญาตไว้วางแผนครับอุ้ยดำเมี่ยมเลย หรือไปครับ <laughs> รอเดินมาครับผม ฮึบเรียบร้อยอ้าวกูโดนเกลียนไม่รู้ทันได้ไงวะหันแน่แม่งรู้เยอะซะด้วย รู้เยอะซะด้วย
Leru leru leru.
ไป ขนต่อเดี๋ยวไม่เสร็จเดี๋ยวไม่เสร็จ
Tete Saur.
มีขนด้วยคนดูครับแม่งไปเนียงวางกับดักด้วยครับ แกล้งเนี่ยไม่รู้แล้วกันนะครับผมแกล้งเนี่ยไม่รู้ก็แล้วกันฮึบ สับเขาให้ นี่ไงเจอไปวะซ้อนแผนติดคูดาไปไว้น้อง อ่ะ
Giraffa celeste.
เว้ย <laughs> มึงไม่ทำอย่างนี้แต่แรกวะเออเว้ยเออสะดวกดีเว้ยคนดูเออเอ็งไม่ทำอย่างนี้แต่แรกวะไวกันเยอะเลยเออ บริการทุกระดับประทับใจ บริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังไปขนต่อขอบิดนะครับพี่ชาย บิดหรอยังไม่จ่ายตังค์เลยผมยังไม่จ่ายตังค์เลยผมเนี่ยจะบิดได้ได้เลิกลองของใหม่แล้วครับผม ห้าร้อยเอ็ม จัดไปครับไปครับเราตั้งตรงนี้แล้วกันนะคนดูเรียบร้อยทีนี้แหละมันจะเป็นเอ่อกับดักระเบิดเวลานะครับผมดูเด็กคนดูครับขนมาห้าสิบสี่นาทีแล้วคนดูยังไม่เสร็จเลยครับผมยังไม่ถึงร้อยอันเลยครับผมขายอันหนึ่งก็จะเป็นร้อยอันนะฮะไปครับผมเดี๋ยวเราทำเนียนเหมือนไม่อะไรเกิดขึ้นนะฮะ เล่นทีนี้เร็วกันรอให้มันเหยียบกับระเบิดอับอายขายที่หน้า สวยไปครับเสือเสือเราขนหรือยังวะยังใช่ไหมเฮ้ย จะล้างแค้นก็ต้องแม่นกว่านี้นะน้อง ไม่ต้องแม่นกว่านี้นะขายสองตัวพี่ก็จะครบแล้วครับน้องชายอีกแค่สองตัว เจ๊งเหรอพี่อ้าวพี่จะโกงมานะครับน้องไม่ขาดสองตัวจริงนะ อ่ามีอีกป่ะเหลือหมดแล้ว เนี่ยขาดสองตัวนะครับผมโอ้ บ้านโคตรเอาว่ะ มีตัวอะไรบ้างวะ อันนี้น่าจะเป็นรหัสเจ้าเบคอนนะแม่คนดูคิดว่าอย่างนั้นนะครับผม ขาดสองตัวแต่ตัวนี้เรามีแล้วนะครับผม ตัวนี้เรามีแล้วเดี๋ยวต้องไปดูข้าบนตัวอะไรอยู่วะอ่าเหมือนจะมีบ้านม่วงแล้วนะครับผมบ้านกาแล็กซี่เรายังไม่ทำเหมือนกันเนาะบ้านกาแล็กซี่สวยเหมือนกันนะเขาดูฮะผมว่าสวยกว่าบ้านทองอีกนะครับผมบ้านกาแล็กซี่นะ นี่ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห สี่ร้อยล้านกับสามร้อยล้านหวานเจี๊ยบครับผม โอ้โหแต่ว่าเท่นะครับผมนาฬิกานะคนดูใช่ไหม
Tik Tak Sahur.
เนี่ยคนถ้าเกิดเป็นบ้านเรนโบว์ผมว่ามันแสบตาเวลาทำคลิปหรือว่าเวลาเล่นนะครับผมก็เลยแบบไม่ไม่ได้ซ่อมบ้านนะครับผมแต่นาฬิกาสวยจริงเนาะคนดูเห็นไหม บ้านนาฬิกาสวยจริงนะครับผมเรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่งก็นี่ละกันนะสุดท้ายก็เป็นเจ้าซอนนี้ละกันนะครับผมอ่า
Kejuruan Mesir.
ราคาแพงด้วยนะคนดูตัวนี้ใช่ไหม ดูจากขนาดแล้วนะครับผมน่าจะหายากนะแต่ไม่มังกรนะครับผมเสียดายมากอยากเจอจากถือมังกรสักครั้งอ่ะเรียบร้อยครับผมครบแล้วอ่าเรามาดูกันเลยฮะสลับบ้านหลังใหม่ของเราเราจะไม่เปลี่ยนแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเปลี่ยนสัปดาห์หน้าก็หายอีกนะครับผมเพราะงั้นแล้วไม่เปลี่ยนแล้วครับผมหลังนี้ใช้ยาวจนกว่าจะมีบ้านที่สวยกว่าเรียบร้อยครับเฮ้ โคตรเอาว่ะเย้โคตรสวยว่ะโคตรเอาเป็นไงครับผู้ดูครับโหวตสิบคะแนนให้บ้านหลังนี้เท่าไหร่ครับผมคอมเมนต์กันมาได้ แต่ผมให้เอ่อสุดเลยเพราะว่าสวยมากยืนเท่าไหร่ครับน้องยืนแอกแหละครับผมขอบใจมากน้องชายอ่า มันเต้นทำไมอยู่วะมันเต้นกวนตีนเหรอวะเกได้ครับ บิดครับผมไปครับ <laughs> บ้านฟรีสปอร์ตบิดหมดไม่สนลูกเต้าเราใครครับขอบคุณมากครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับแม่งกดตีนครับผมไปไปจ่ายเงินก่อนครับไม่บิดครับผมรอเลยครับ